March, march along, we sing a song, we sing so gay. March, march along, we sing a song for CU. See you will win again, just as the same as previous day. We will sing, see you.
ด้านหลังของกระผมนี้นะครับ ก็คือ ตึกบรมราชกุมารี และตึกมหาจักรีสิรินธรซึ่งเป็นตึกของคณะอักษรศาสตร์ครับ
แล้วอะไรทำไมของแกต้องมาพูดอะไรเรียบร้อยขนาดนี้ด้วยเนี่ย
อ๋อไม่ได้ครับ เพราะว่าเราอยู่ที่คณะอักษรศาสตร์เราต้องพูดจาให้ชัดเจนฉะฉานครับ
โอ้ยฉันละอายดีแล้วแกจะมาแนะนำว่าอะไรเนี่ย
คณะอักษรศาสตร์นะครับ
อ่า ค่ะ
มีสีประจำคณะก็คือสีเทาครับ
อ๋อแล้วทำไมมันถึงต้องเป็นสีเทาล่ะคะ
ก็สีเทาเป็นสีของหลักศิลาจารึกครับ
อ๋อ
หรือก็เปรียบกับมนุษย์ที่มีทั้งด้านสีขาวและสีดำครับ
พอเถอะสาระมากแล้วไม่อยากฟังแล้วอ๋อ
อ๋อ เออเหนื่อยเหนื่อยอ่ะเหนื่อย
อ๋อหิวไหม
เออหิวหิว
ปะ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 เรามาที่เนี่ยมันพลาดไม่ได้เลย
ไป อะไร
ข้าวเหนียวไก่ทอดไง
จริงเหรอ
ข้าวเหนียวไก่ทอดอร่อยอร่อยมากไปไปกินกันเถอะปะปะ
ไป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  ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่คณะอักษรศาสตร์นะครับ
ทำไมอะพี่หุย
เพราะว่าคณะนี้เป็นคณะแรกสร้างของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งมีประวัติอันยาวนานมากเลยทีเดียว
อ๋อ โอ้ยาวมากกันเลยทีเดียวโอเคค่ะตอนนี้อยู่ที่ไหนอะคะ
ยาวมาก ตอนนี้เราจะพาน้องๆทุกคนนะครับ
อ่า
มาดูตึกบัญชาการหลังแรกของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ
นั่นคือเขาเรียกว่าตึกอะไรพี่แอนนี่
เทวาลัยใช่ไหม
ใช่ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราก็ใช้เป็นตึกของการเรียนของคณะอักษรศาสตร์ด้วย
อ๋อ อ๋อ
ก่อนที่เราไปชมกันนั้น
เออเราขอไปทางนี้ก่อนแล้วกันไปทางนี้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 เอาโอเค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 ไป
ก่อนแล้วกันเนาะ ไปเลยไปเลยไปเลย
น้องๆอาจจะสงสัยกันทำไมเราถึงไม่เข้าไปอยู่ในเฟรม
ใช่ เพราะว่ามันมีความเชื่อของเหล่าชาวจุฬาถ้าอยากรู้นะก็ต้องไปถาม พี่ๆจุฬาเองนะ
แล้วที่เห็นกันอยู่ข้างหน้านะคะต้นไม้สองต้นนั่นคือต้นชงโค
ใช่ต้นชงโคเป็นต้นไม้ประจำคณะอักษรศาสตร์นั่นเอง
เป็น
ซึ่งตึกสองตึกนี้มีความสวยงามมาก
ค่ะ
น้องอาจจะคิดว่าเป็นวัดแต่ไม่ใช่วัดนะมันเป็นสถาปัตยกรรมแบบไทย ซึ่งมีความสวยงามมากสองฝั่งเนี่ยก็จะ สมมาตรกันเลยเนี่ยถ้าพับมาเนี่ยจะเท่ากันเลย มีความสวยงามมาก
ค่ะ
ถ้าอยากมาเห็นด้วยตาของตัวเองก็ต้องเป็นยังไงพี่แอนนี่
พยายามให้ติดจุฬาลงกรณ์ให้ได้ค่ะ
ใช่ มันเป็นรุ่นน้องของพวกเรากัน
โอเค
เย้
ไปกัน
ไป